วันนั้นเราโมโหอาจารย์โมโหทุกคนเลยเขียนอีเมลไปบอกอาจารย์ฉันไม่เรียนละฉันจะกลับประเทศไทยแม่ฉันตายแล้วฉันไม่รู้จะเอาความสำเร็จไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ พอเขียนอย่างนั้นไปปุ๊บ landlord ก็โทรไปหาอาจารย์ที่ที่นู่นเขาจะมีระบบที่แบบว่า
อืม
มีความสัมพันธ์กันดีมาก landlord ก็รู้จักอาจารย์มีเบอร์อาจารย์อะไรเงี้ยก็โทรไปบอกอาจารย์ว่าตอนนี้เค็งกำลังอยู่ในอาการที่แบบว่า
อืม
เกลี้ยกล่อมแล้วก็โมโหทุกคนเลยใครก็เข้าหน้าไม่ติดอะไรเงี้ย
อืม
มีตำรวจมาที่บ้านบอกว่าถ้าเค็งกลับมาบ้านให้โทรบอกตำรวจด้วย
อืม
แต่ landlord ก็นึกว่าตำรวจจะเอาเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วปรากฏว่า
อืม
จิตแพทย์เป็นคนโทรเรียกตำรวจมาให้มารับไปโรงพยาบาล แล้ว landlord ก็ไม่ไม่ไม่โทรบอกตำรวจเพราะว่าบอกว่าฉันทรยศเค็งไม่ได้
อืม
ก็โทรไปบอกอาจารย์อาจารย์บอกว่า you ไม่ทำฉันทำเอง เพราะเค็งกำลังอยู่ในอันตราย เค็งกำลัง
ก็คือผมผมจับตรงนี้ก็คือเราเขียนไปจะลาออกไม่อยู่ละ
ค่ะ
ทุกคนร่วมมือกันวางแผนแต่ที่โน้นเขาเข้าใจ
ใช่ลาออกจากพี เอชดี ใช่ ที่นู่นเขาเขาเขาเข้าใจว่าเป็นอาการป่วยเขาเข้าใจดีมาก
ว่าเป็นอาการป่วย เพราะฉะนั้นนำมาซึ่งการรักษา
นำมาซึ่งการรักษาเขาประสานงานกันดีมากเขาเขาไม่ทิ้งเราแทนที่เขา เขาจะแบบว่าไม่ใช่เรื่องของเขาอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นห่วงเรามากเขาก็ให้ตำรวจมาถึงที่บ้านมาหลายนายเลย
อืม
เราก็ตกใจเพราะว่าเราเรามีความคิดหลอนอยู่แล้วว่าหน่วยราชการมาเอา satellite มาส่องดูชีวิตเราเนี่ย
อืม
จนเราไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็เอาตำรวจมา
เข้าใจ อืม
เราก็ขัดขืนสู้กับตำรวจผู้หญิง บิดมือเขาไปทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าไม่ควรทำร้ายคน ก็เลยปล่อยเขาก็เลยเอากุญแจมาล็อกมือแล้วเขาก็ ทำหน้าขึงขังเขาก็บอกเก็บเสื้อผ้าซะเราจะพาอยู่ไปที่อื่น
อ่ะ
ก็ไปไปโรงพยาบาล
ตัดมาถึงสรุปตรงนี้เลย คือมันเป็นรายละเอียดของการรักษา
ค่ะ
แต่มันได้ได้เนื้อหาสำคัญแล้วก็คือที่นั่น
ค่ะ ที่นั่นดูแลดีมาก
เขา treat เราแบบผู้ป่วย
ผู้ป่วยใช่
เขามองเห็นเราถึงแม้เราจะไม่เรียนแล้วฉันลาออกแล้ว
ใช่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 โวยวายไปด่าเขาอะไรเงี้ยต้องเอาไปรักษา
เขาบอกไม่ เอาไปรักษา แล้วตัดกลับมากระทั่งไปรักษาตัวจนหายระดับหนึ่ง
หายจนสงบเขาเรียกว่าอาการสงบแล้วเขา
สงบ กลับมาเรียนจบ
เขามั่นใจแล้วเราจะไม่ไปฆ่าตัวตาย
อืม
เขาก็ปล่อยเรากลับมาแล้วแล้วระบบเขาก็ดีอีกทางมหาลัยเนี่ยพอเรากลับมาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ให้อาจารย์ที่ปรึกษามาคุยกับเรานะ
อืมอืมอืม
เพราะว่า อาจารย์ไม่ได้เป็นจิตแพทย์ไม่ได้เป็นนักจิตวิทยา
อืม
เขาเรียกประชุมเลยมีมี Vice Chancellor คือคือเป็นเป็นเหมือนอธิการบดีเนี่ยเรียกประชุมเลยเขาให้ความสำคัญมากแล้วเขาก็มีอ่า
อืมอืม อืม อืม
อ่า well-being advisor เนี่ยเข้ามาที่ประชุมด้วยมีอาจารย์ที่ปรึกษา thesis เข้ามา
อืม อืมอืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าเค็งมีปัญหาคับอกคับใจอะไรเนี่ยอยากเล่าอะไรให้มาคุยกับ advisor แล้วก็ถ้าจะคุยเรื่องวิชาการเนี่ยคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาห้ามเอาเรื่องอื่นไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา
อ๋อ อ่ะถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจคุยกับคนนี้
อ่า ใช่
ถ้าเอาอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่เขามีระบบดูแลดีมาก
คือเขามีวิธีทวีต
ใช่ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยที่อยากสื่อ
ใช่ไหม
เพราะว่า ระบบมหาลัยในประเทศไทยยังไม่มีแบบเนี้ยหรือหรือว่ามีแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในวงการมานาน
เรียนจบ
ก็ก็อยู่ที่นั่นจนสอบจบ
ปริญญาเอก
คือเข้าโรงพยาบาลปี ห้าห้า ออกมาประมาณสิงหาห้าห้าใช่ไหมคะ
อืม
ก็มานั่งเขียนเขียนบทสรุปที่ที่ทำการ
อืม
วิเคราะห์ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเขียนเขียนบทสรุปด้วยความยากลำบากนะ
อืม อืม
เพราะตอนนั้นเราสมาธิเราหายไปเพราะเราป่วยมาแล้วเราก็มีอาการหวาดระแวงอยู่อยู่ด้วย
อืม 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 อืม
ก็ใช้ใช้ความยากลำบากพอสมควร performance drop ลงไปมาก อาจารย์ก็บอก แต่อาจารย์ก็ช่วยเต็มที่ อาจารย์ก็แบบดูแลอย่างอย่างดีเลยแล้วแล้วแบบ อาอาจารย์คือวันหนึ่งเนี่ยที่ทำงานอยู่ชั้นสามอาจารย์อยู่ชั้นหนึ่ง
อืม
วิ่งขึ้นลงเนี่ยวันหนึ่งเป็นเป็นสี่ห้ารอบอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมเข้าใจ เข้าใจ
ก็เขียนจนจบแล้วก็ จบเล่มเลยเขียนจนจบเล่ม
อืม
อาจารย์ก็ไปนัด อาจารย์ที่จะมาสอบ
อืม
ปริญญาเอก ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เลย
อืม
ก็นัดมามาสอบ ก็มาสอบอาจจะเป็นอุปสรรคเรื่องภาษาแล้วก็เราป่วยด้วย
อืม
ตอนที่สอบก็อาจจะมีการ
อืม
ใช้ภาษาที่ ไม่ได้เป็น native
อืม
และอาจจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อน คนที่เขามาสอบเนี่ยเขาก็เลยยังไม่ให้ผ่าน
อืม
เขาบอกว่ามี minor correction ก็คือมีแก้แก้ไขเล็กน้อย
อืม อืม
แต่ให้มาอยู่แปดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ก็เลยอยู่ต่ออีกสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่จะเขียนงานตรงนั้น
อืม
แล้วพอดีวีซ่าหมดกพก็ไม่ต่อให้ละเป็นเป็นวีซ่าข้าราชการอืมแล้วก็ก็เลยต้อง
เออ
ต้องกลับมาแล้วก็มาเขียนเขียนงานต่อที่ประเทศไทย
เข้าใจ อืม
แล้วเนี่ย จุดจุดเปลี่ยนแปลงก็คือพอกลับมาประเทศไทยปุ๊บเนี่ย มันไม่มีระบบดูแลผู้ป่วยแบบที่นู่น เราก็เลยเริ่มเคว้งคว้าง เราก็เลยเริ่มเสียศูนย์ค่ะ แต่ก็ยังไปสอนนะคะ ก็และสอนได้ดีด้วย
อืม
ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสอนนักศึกษาเนี่ยชอบใจ
อืม
เตรียมการสอนไปอย่างเต็มที่แล้วก็แบบ แบบสอนแบบว่าเราเอาความรู้ปริญญาเอกมาเนี่ย แล้วก็หา material ที่เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สอนแล้วนักนักศึกษารู้สึกได้เปิดโลกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็สนุกอะให้นักศึกษาประเมินมานักศึกษาก็บอกอยากเรียนกับอาจารย์อีก
อืม แล้วมันเกิดปะทุอะไรขึ้นมาเพราะมันไม่มี
มันมี
ไม่ได้มีการดูแลต่อเนื่อง
มันไม่ได้มีการดูแลต่อเนื่องอาการมันก็กำเริบขึ้นมาอีก
อืม
ก็กลับไปเรื่องการเมือง ตอนนั้นมีกปปส
อืม
นกหวีดมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็น peacemaker ก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากเห็นคนทะเลาะกัน ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็มาเขียนอีเมลส่งทุกคนในมหาลัย
อาจารย์
ส่งถึงทุกคนเลย all staff เลย
เอาทราบเลย ก็มีอาการพูดขอโทษนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เหมือนกับว่าอินคลั่ง
คลั่งค่ะ ค่ะ ใช้คำใช้คำนั้นเลย
ใช่ไหมใช่ไหม แล้วส่งไปทุกคนเลย
ส่งไปถึงทุกคนเลย ด้วย ด้วยความคิดเพี้ยนๆของตัวเองที่คิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้รับข้อมูลข่าวสารเท่ากัน
แต่ปัญ
แล้วแล้วเราไม่ได้ไปใช้ Facebook ด้วย เพราะตอนนั้นเรากลัวว่า Facebook โดนแฮ็ก เราปิด Facebook ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมันเริ่มร้อนมาอีก
เริ่มหลอน หลอน อาการหลอนมันกลับ
ไอ้ที่บอกว่ามันคงจะมีสปายทั่วทั่วตัวเราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มีมีอาการหลอนกลับมา เพราะว่าตอนนั้นไปทำฟันที่โรงพยาบาลมอแม่ฟ้าหลวงเนี่ย
อืม อืม
ก็นึกว่าคุณหมอเนี่ยส่งสัญญาณอะไรให้ เพราะคุณหมอเนี่ยไม่พูด แล้วคุณหมอก็จะใช้วิธีแบบ face expression หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็นึกว่าคุณหมอแบบคุณหมอพูดไม่ได้
รหัส
ก็ ก็เลยต้องส่งรหัสลับอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเข้าใจนี่คือมันคือมันคือโรคอ่ะ
ค่ะ ใช่ มันเป็นโรค
ให้เข้าใจให้ตรงกันมันคือโรค
มันเป็นโรค แล้วก็ตอนที่เขียนอีเมลเนี่ย ก็เขียนไปดิ่งไป เขียนไปได้สักพักหนึ่งก็บอกว่าขอหยุดพักนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวละ ขอไปตรวจข้อสอบอะไรเงี้ย